บริษัทให้ทราบกันนิดนึงถึงความมั่นคงนะคะของบริษัทนะคะ บริษัทอาคเนย์ของเรานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเกิดขึ้นตอนหลังสงครามโลกเลยนะคะ
อืม
นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีที่มาและที่ไปของแบบประกันค่ะ เพราะว่าแบบประกันคือปีพศเกิดเลยนะคะ นั่นคือ 2489 ค่ะ สมัยนั้นเนี่ยนะคะเป็นของ
2489อ๋อ
คุณพายัพ ศรีเทพกาญจนานะคะ ท่านก็จะเป็นคณะกรรมการที่ก่อตั้งบริษัทอาคเนย์
อืม
ท่านใช้ชื่ออาคเนย์เพราะว่าท่านมีกิจการและธุรกิจนะคะ น้องตรีเป็นหุ้นส่วน ตอนนั้นเนี่ยใช้ชื่อบริษัทอาคเนย์จำกัด จึงเอาชื่ออาคเนย์มาใช้กับบริษัทอาคเนย์
อาคเนนี่แปลว่าอะไรนะคะ
นะคะอาคเนย์ก็เป็นทิศเนี่ยค่ะ
อ๋อทิศ
ทิศนะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยณตอนนั้นนะคะจะมีกรรมการทั้งสิ้นนะคะ
อืม
7ท่านนะคะ
ค่ะ
แล้วท่านก็มีปณิธานค่ะ
ค่ะ
ปณิธานนะคะว่า
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยหลังสงครามโลกนะคะ
ค่ะ
ชาวต่างชาติเนี่ยก็จะกลับโดยทิ้งคนไทยไว้
อ๋อ
ทิ้งความคุ้มครองทั้งหมด คือบริษัทประกันส่วนมากเป็นชาวต่างชาติใช่ไหมคะ
ค่ะ
คนไทยก็เลยยังไงคะ คุณพยัพเนี่ยค่ะท่านก็เลยบอกว่าท่านจะทอดทิ้งไม่ได้
อืม อ๋อพายัพค่ะ
นะคะ คุณพยัพศรีเทพกาญจนา
อืม
ท่านจะทอดทิ้งไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านก็เลยมาก่อตั้งกลุ่มธุรกิจประกันภัยและการเงิน
ค่ะ
นั่นก็คือชื่ออาคเนย์ค่ะนะคะ
อืม
โดยมีสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์นะคะ ก็คือวัดอรุณค่ะ อรุณแปลว่าอะไรคะ น้องตี
ตอนเช้า
ใช่
อ่า ตอนเช้า
สุดยอดเนี่ย น้องตีเป็นเจเนเรชันใหม่นะคะ
อรุณ
ก็คือคำว่า
ก็นามสกุลของเจ้าของศรีกรุงก็อรุณสวัสดีนะคะ
พระปรางวัดอรุณนะคะเวลาเราเห็นวัดอรุณนะคะ
อ๋อบางคน
สัญลักษณ์คือความสว่างไสว
ค่ะ
ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็ แสงของวัดนะคะ แสงเวลาแสงแดดสาดส่องนะคะเป็นโลโก้เลยนะคะโลโก้นี้ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี
อื มค่ะ
2489 นะคะให้ถึง
เดี๋ยวให้น้อง น้องเอ็กโชว์ภาพ
ในเรื่องของความสว่าง
โชว์แล้วค่ะ
โชว์ภาพโลโก้เอาขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นแล้วอ่า
ขึ้นแล้วนะขึ้นโลโก้แล้วนะคะ
อืมมันดีเลยดีเลยค่ะ
เห็นไหมคะ เป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองนะคะตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้นะคะก็คือโลโก้ของบริษัทอาคเนย์นะคะ
อืม
ทีนี้สำนักงานค่ะนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาที่สำนักงานบริษัทอาคเนย์ในกลุ่มธุรกิจประกันภัยและการเงินได้นะคะ ตึกอันนี้คุ้นๆไหมคะ
คุณค่ะอยู่สีลม
<laughs> อยู่ตรงสีลมนะคะ เป็นถนนที่เป็นไงคะ
มีสตาร์บัคด้วย
ใช่แล้ว
น้องตีสุดยอดค่ะ เป็นถนนที่รถติดค่ะ แต่ตอนนี้รถไม่ค่อยติดนะคะ เพราะอยู่ในช่วงวิกฤต
ค่ะ
โควิดนะคะ ก็เชิญที่สำนักงานอาคเนย์ สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ถนนสีลมนะคะ ชั้นล่างจะมีสตาร์บัคให้นะคะ แต่ว่าจ่ายตังเองนะคะ <laughs> นะคะ เชิญมาเยี่ยมได้นะคะ มาเยี่ยมชมได้นะคะ อันนี้คือสำนักงานใหญ่เรา ซึ่งเราประกอบไปด้วยธุรกิจ 3 ธุรกิจนะคะ ธุรกิจแรกคืออาคเนย์ประกันชีวิตนะคะ ในกลุ่มของประกันชีวิต ธุรกิจที่ 2 คืออาคเนย์ประกันภัยนะคะ ก็อยู่ในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าผลิตภัณฑ์วินาศภัยนะคะ ก็พวกมอเตอร์นะคะ และอื่นๆนะคะ และธุรกิจที่ 3 ก็คืออาคเนย์แคปิตอลนะคะ ก็เป็นในเรื่องของสินเชื่อรถนะคะ
อืม
รถมือ 2 รถป้ายแดงนะ รวมถึงเรามีบริษัทนะคะ ชื่อ Trust Auto ค่ะ รถดีเด็ดนะคะ อยู่ตรงถนนเกษตรนวมินทร์เชิญได้นะคะดอกเบี้ยถูกค่ะ
อืม อืม
<laughs> นะคะ อันนี้คือกลุ่มธุรกิจนะคะ ทีนี้เราเป็นส่วนหนึ่งนะคะ
มั่นใจ
ใช่ ในความแข็งแกร่งนะคะ นั่นก็คือเรามีกลุ่มในเครือคือ TCC นะคะ ในเครือของ TCC Group ค่ะ แบ่งเป็น 5 BU ด้วยกันนะคะ อันแรกเลยเนี่ย หลาย ๆ ท่านคงจะคุ้นชินนะคะ เบียร์ช้าง
อ่า
น้ำสีน้ำใสนะคะ
ใช
น้องเอื้องน้ำสีน้ำใสนะคะ
่
ก็ในกลุ่มของไทยเบเวอเรจค่ะนะคะ ก็จะเป็น พวกแอลกอฮอล์นะคะ โออิชินะคะ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะ น้ำสีน้ำใสนะคะ อันนี้คือกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มที่ 2 ค่ะ Berry Sugar นะคะ BJC ค่ะ ในกลุ่มของสินค้าอุปโภคและบริโภคค่ะ เดินเข้า Big C นะคะ ตรงนี้ Big C ก็เป็นของที่นี่นะคะ เป็นธุรกิจของเรานะคะKFC ค่ะ วันที่ 17 ค่ะ
อืม
ห้างเปิดวันแรกนะ หลังจากปลดล็อกแล้วนะคะ ไปทาน KFC มานะคะ เนี่ยพี่นิดหน่อยก็ไปทาน KFC มานะคะ กระดาษเซนหลอกสบู่นกแก้วนะคะ ที่บ้านนกแก้วเต็มเลยค่ะนะคะ ตรงนั้นนะคะ
อืม
นี่คือ BU ที่ 2 นะคะ ที่ 3 ก็คือในกลุ่มของ อาคเนย์เซาท์อีสต์ณวันนี้ค่ะ เราก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของ เกี่ยวกับด้านออมเงินเนาะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มีหลาย ๆ ตัวค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดนะคะ ที่จะมานำเสนอวันนี้
อืม
และกลุ่มที่ 4 ค่ะ เป็น TCC Access นะคะ TCC Access เนี่ย แต่เดิมเนี่ยก็คือ เป็นในกลุ่มของ เกี่ยวกับสินค้าตัวหนึ่งที่เป็นอุตสาหกรรมนะคะก็เป็นพวกน้ำตาลนะคะ เป็นพวกรู้จักน้ำตาลนี้คริสตอล่าอะไรอย่างนี้เคยได้ยินไหมคะปุ๋ยเคมีตามังกร
เคยเคยทานเคยทานน้ำตาล
อ่า
อ๋อแต่ไปทานยี่ห้ออื่นไม่ได้นะ <laughs> แล้วก็ TCC เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็คืออย่างเอเชียทีคนะคะ
อืม อ๋อ
หรืออาคาร Empire Tower
เอเชียทีคก็ของ
เป็นใช่ค่ะ
เครือในเครือเหมือนกัน
The Street รู้จักไหมคะอยู่ตรงรัชดาโรบินสันเก่า
The Street โอ้รู้จัก เปิด 24 ชั่วโมง
ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ค่ะ
อาคาร Empire Tower ที่โฆษณาเบียร์ช้าง
Empire อืมค่ะ
หลาย ๆ กลุ่มธุรกิจรวมถึง เกี่ยวกับคำว่าอสังหาริมทรัพย์นะคะ รวมถึงโรงแรมด้วย นะคะ Imperial ในเครือ Imperial Queen Park
อย่างนี้เป็นซื้อประกันกับอาคเนนี่มีสิทธิพิเศษป่ะคะ
ใช่มีส่วนลดพิเศษ
ไปท่องเที่ยวใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะบอกตอนท้ายนะคะว่าโหลดแอปอะไร
อ๋
นะ
แล้วได้
อ
ส่วนลด
ส่วนลดใน
ค่ะ
หลายๆเรื่องท่อง
ใช
ดีเลย
เที่ยว่เข้าพักโรงแรมมีส่วนลด
เพราะว่า
รับประทานอาหาร
ใช่
อ่า
ร้านอาหารได้หมดเลย
จริงตีก็เป็นสมาเอ้ยเป็นลูกค้าของอาคเนนะคะโหลดแอปมาแล้วแต่ยังใช้ไม่ค่อยถนัด
อ่า ดีเลยค่ะดีเลย
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าโหลดแอปไหนมา
อ๋อโอเค
อ่าเดี๋ยวดูตอนท้าย
เดี๋ยวต้องดูก่อนน้องตีโหลดแอปไหนมา อาจจะโหลดแอปอื่นมานะคะเดี๋ยวพี่นิดหน่อยจะบอกให้ว่าเป็นแอปตัวไหนนะคะ
อ๋อ อ๋อโอเค ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตรงนั้นนะคะ โอเคนะ
อ่า
เราก็มีบริการที่หลากหลายนะคะ ในกลุ่มของ ไม่ว่าจะเป็นด้านวินาศภัยนะคะ เรามีอู่มีสาขาให้บริการค่อนข้างเยอะมากนะคะเกือบ 100 สาขานะคะ
อืม
ในเรื่องของอาคเนย์ประกันชีวิตนะคะ ก็ ค่อนข้างเยอะนะคะ มีโรงพยาบาลในเครือนะคะ ในการเบิกเคลมค่ารักษาพยาบาลนะคะ และในด้านของ Capital ค่ะ เราก็มีสาขานะคะ คือตอนนี้คนก็จะแบบ เช่าซื้อรถไปนะคะ ในกลุ่มธุรกิจหรืออย่างเป็นพนักงานหรือทางคุณตรีสนใจเกี่ยวกับรถนะคะ ป้ายแดงมือสองก็มาอยู่ในกลุ่มของอาคเนย์
ค่ะ
Capital นะคะ ตรงนี้เป็นเครือข่ายของเรานะคะ
อืม
เราได้รับรางวัลจากทางสำนักงานคปภ.นะคะ อันนี้คือณยังไม่ล่าสุดนะคะ ปัจจุบันนี้เราก็จะได้รางวัลผู้บริหารดีเด่นนะคะ ในการบริหารงาน การพัฒนาการบริหารงานดีเด่นนะคะ เราได้รับมาเรื่อยๆต่อเนื่องต่อเนื่องนะคะ ในแต่ละปีนะคะ ตรงนั้น เราได้รับความไว้วางใจค่ะ ในกลุ่มลูกค้าชั้นนำตามโลโก้นี้เลยนะคะหลายๆที่ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น Tesco นะคะน้องตรี
เทสโก้โลตัส
CAT
CAT
DTAC อสมท นะคะ TMB ทอส เห็นไหมคะ
อืม
อันนี้โลโก้อะไรคะข้างล่าง
รถไฟฟ้ามาหานะเธอ
MRT รถไฟฟ้ามาหาเธอนะ
ใช่
<laughs> นะคะ ตรงนั้นไปรษณีย์ไทยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ลูกค้าชั้นนำที่ไว้วางใจ
อืม
ในกลุ่มของอาคเนย์ของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้คือประวัตินะคะของทางบริษัทอาคเนย์ค่ะ
อืม
มีความมั่นคงมีธุรกิจที่ค่อนข้าง
อืม หลากหลาย
ใช่ค่ะ หลากหลายนะคะ
อืม
คือพูดง่ายๆนะคะ น้องตีเดินไปตรงไหน
ก็มีอาคเนย์ต้องเจอ
ทุกอนูนะคะ เข้าโรงแรม หลายๆโรงแรมนะคะ ก็อยู่ในส่วนของ TCC นะคะ
โรงแรมอะไรบ้างนะคะ
Imperial Queen Park ค่ะ
อ๋อ Imperial ค่ะ
ก็มีแล้วก็หลายๆที่รวมถึงคอนโดก็มีนะคะ
ใช่
คอนโดยู
เขาเรียกคอนโดอะไรนะ U คอนโด D คอนโด
ยูคอนโด
อะไรเงี้ยค่ะตรงนี้ก็มีนะคะ
อืมค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ผลิตภัณฑ์กันเลย
เข้าขายของเลยนะคะ
ขายของ
เราต้องขายของเพราะเราถนัดขาย
เพราะว่าเรามีของดีค่ะเรา
แต่ว่าวันนี้เรามีของมาแจกเยอะเลยนะคะเห็นตุ๊กตาน่ารักมากเลย
เราถนัดขาย
อ่า
เราต้องมา
อยาก
เดี๋ยว
ขาย
แจกแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าท่านผู้ชมมา ยังไงนะคะกดไลค์กดแชร์ใช่ไหมคะ
กดไลค์กดแชร์
ทางพี่เอื้องจะแจก
กดไลค์
เริ่ม
กด
กด
แรก
love กด love ได้ไหมคะ
ไลค์ กด love
แจกอะไรดีคะอาจารย์นิดหน่อย
แจกอะไรดี
เอ๊ะเราจะให้อะไรดีคะน้องเอื้อง
แรกๆออกนี้ก่อนเลยไหมเอากระเป๋าก่อนดี
หาก่อนหาก่อน
เอา
เอา
ไหมคะ
กระเป๋าก่อน
กระเป๋าไหมนี่แพง
ใคร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่สุดในบริษัท
กดไลค์กดแชร์กี่รางวัลดีคะ
เดี๋ยวจบ กดไลค์กดแชร์ก็เอามีกี่รางวัลคะเตรียมมา
มีกระเป๋ามีสอง
สี่
เอาเป็นกระเป๋า
สี่
ใครกดไลค์กดแชร์นะคะมีกระเป๋าแบบนี้ 2
กดไลค์กดแชร์แล้วก็ตอบคำถามให้ถูกด้วยเนาะ
แล้วก็ช่วยกันตอบคำถามนะคะมีรางวัลแจกด้วยนะคะเป็นกระเป๋า
แชร์ออกไปนะคะช่วยแชร์ออกไปหน่อยนะคะในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะก็เดี๋ยวผลิตภัณฑ์ในวันนี้นะคะเราจะมีผลิตภัณฑ์
นะคะกดไลค์กดแชร์
ทั้งสิ้นนะใช้คำว่าทั้งสิ้นเนี่ย
ทั้งหมด
ทั้งหมดนะคะก็สี
เอามาฝาก 4ตัวเ
สี่สิน่ค้า
ตัวเลยนะคะ
ลย
สี่ตัว
เยอะมากเลยจริงๆมีมากกว่านี้นะคะ
ของดี
แต่
นะคะ
อันนี้คัดสรรเลือกมาแบบดีที่สุด
เด่นเด่นเลยเด่นเด่น
ใช
เด่นๆเลยนะคะเดี๋ยวตัวแรกเนี่ยเดี๋ยวจะให้
่
เอื้องนะคะพูดผลิตภัณฑ์ตัวแร
ค่ะ
ใช่
กว่ามีความพิเศษยังไง น่าสนใจมากเลยนะคะ
พิเศษมากค่ะเพราะว่าชื่อมีคำว่าพิเศษด้วยนะคะ
2489
อย่างที่อาจารย์นิดหน่อยบอกเลยค่ะว่าอาคเนย์ก่อตั้งตั้งแต่ปี 2489 ใช่ไหมคะก็วันนี้ค่ะแบบประกันตัวนี้ที่อยากจะนำเสนอเลยนะคะก็คือทรัพย์มั่นคงพิเศษนี่มีคำว่าพิเศษด้วยนะคะแล้วก็มีคำว่า 2489R ตัวนี้ดีมากๆค่ะของฟรี
ทรัพย์มั่นคงพิเศษ
ของฟรี
ประกันฟรีมีในโลกนะคะถ้า
ประกันฟรี
ยังไม่เคยได้ยินที่ไหนมารู้จักกับอาคเนย์ตัวนี้เลยค่ะเป็นประกันตัวเดียวที่เป็นประกันฟรีเหมือนฟรียังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ขออนุญาตสไลด์นะ ตัวนี้นะคะแบบประกันขึ้นยังไม่ขึ้นเนาะ
มันจะดีเลย์
ดีเลยนิดนึงแบบประกันตัวนี้ค่ะจะคุ้มครองจนถึงอายุ
อ่ะขึ้นละ
89 นะคะอาจจะดูคุ้มครองให้นะคะตลอดช่วงชีวิตเลยนะคะแล้วก็ออมเงินเพียงแค่ 24 ปีเท่านั้นเองค่ะและที่สำคัญตัวนี้นะคะเรามาดูเรื่องผลประโยชน์กันก่อนดีไหมอย่างแรกเลยค่ะผลประโยชน์ตัวนี้นะแบบประกันตัวนี้ค่ะเบี้ยประกันถูกมากเราออมด้วยราคาที่ถูกจริงๆยกตัวอย่างเช่นนะคะสมมุติว่าผู้ชายอายุ 30 ปีเบี้ยประกันเชื่อไหมคะออมแค่ปีละ 3,163 เอง
3,000
ต่อปี
ต่อปีนะคะ
นะคะถ้าเฉลี่ยต่อเดือนต่อวันแล้วกันเนาะถ้าเฉลี่ยเป็นวันตกวันละ8บาทเอง
วันละบาทเอ้ยวันละ8 บาทวันละ 8 บาท
วันละ 8 บาทอย่างเงี้ยนะคะถูกกว่ามาม่าอีกเนาะ <laughs> นะคะ
ใช่ใช่
และถูกกว่าน้ำอัดลมอีกออมเงินเพียงแค่ปีละ 3,163 บาทค่ะออมแบบนี้นะคะ24 ปี
อืม
พอปีที่อันเนี้ยนะคะอย่างตัวอย่างเนี่ยเราออมไป24 ปีเป็นเงินทั้งสิ้นที่ออมไป75,912 บาทเองนะคะแต่พอปีที่ 25 หยุดออมแล้วไม่ต้องออมแล้วค่ะแต่อาคเนย์ยังคุ้มครองต่อและยังไม่พอนะคะมีเงินคืนให้ด้วยตัวนี้การันตีนะคะ
การันตี
ก็คือคืนให้เลย 20% ของทุนซึ่งทุนประกันขั้นต่ำเนี่ยเรารับอยู่ที่ 100,000 บาท นะคะถ้าทุน 100,000 มีเงินคืนให้ 20% เลย 20,000 บาทเลยค่ะแล้วเงินตัวนี้รับเลยไม่ต้องเสียภาษีเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็รับไปเต็มๆเลยซึ่ง หยุดออมละมีเงินคืนแล้วค่ะยังคุ้มครองต่ออีกค่ะคุ้มครองไปจนถึงอายุ89ปีเลยพอครบ89เรามีเงินคืนให้ค่ะวันครบกำหนดสัญญาตอนอายุครบ89ให้อีก 200% ก็คือ 200,000 บาทเลยนะคะรวมผลประโยชน์ตลอดสัญญาเลย
200%
220,000 บาท
อืม
นะคะ น้อยไปไหมคะถ้าน้อยทำทุนละล้านหนึ่งดีไหมคะคุณตรี <laughs> อ้าวใครทำตอนนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เรามีรางวัลแจกด้วยภายในสิ้นเดือนนี้ใครมีเซ็นใบคำขอตัวนี้มานะคะเดี๋ยวมีรางวัลใหญ่แจกให้
เป็นหมีใช่ไหมคะพี่เอื้องจะแจกหมี
เป็นหมีใครอยากได้หมีตัวไหนนะคะใครใช่
เป็นน้องหมีนะคะ
น้องหมี
แล้วนะคะ
น้องหมีเขียว
ก็ถ้าเกิดเรามองง่ายๆนะคะวันนี้ เบี้ยประกันแค่ 3,000 นะคะออมไปอย่างน้อยเราก็มีเงินออมนะคะระยะยาวถ้าวันนี้อายุ30ปีตอนอายุ55มีเงินคืนมาก่อนละ 20,000 พออายุ89ก็ได้เงินอีก 200,000 ด้วยรวมผลประโยชน์อ่ะ 220,000 เลยแต่ออมเงินมาแค่ 75,000 เองเห็นไหมคะแปลว่ามีส่วนต่างที่เขาได้กำไรตรงนี้อยู่ประมาณ 140,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะคะก็นอกจากได้กำไรตรงจุดนี้แล้วเบี้ยประกันเหมือนเดิมค่ะลดหย่อนภาษีได้ด้วย
ภาษีได้อืม
นะคะตัวนี้ก็อยู่ในกลุ่มของตลอดชีพก็คือลดหย่อนภาษีได้ตามจำนวนที่ออมจริงๆแต่ไม่เกิน 100,000 บาทนะคะตัวนี้ก็ดีนะทั้งออมเงินด้วยลดหย่อนภาษีด้วยแต่ที่ขาดไม่ได้ค่ะตัวเรื่องความคุ้มครองเมื่อกี้ทุกคนบอกไหนประกันฟรีฟรียังไงนี่แหละค่ะ
อืม
ทรัพย์มั่นคงพิเศษฟรีตรงนี้เลยยังไงนะคะวันนี้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราออมกับอาคเนย์ไม่หายไปไหนค่ะ ถ้าเกิดวันไหน โบกมือ bye bye โลกนี้ไปนะคะมีความจำเป็นต้อง bye bye โลกนี้ไป
เอาลมหายใจคืนสู่
ทำวันนี้
อืม
ธรรมชาตินะคะ
คืนลมหายใจสู่ธรรมชาติวันนี้ทำประกันปุ๊บเกิดเสียชีวิตปั๊บเชื่อไหมคะเราคืนเบี้ยทั้งหมดที่ออมมาค่ะ ยังไม่พอค่ะ
คืนเบี้ยด้วย
สุดยอดใช่ค่ะ
คืนเบี้ยหมดเลยนะคะไม่ว่าจ่ายมา
ที่ส่งมา ตั้งแต่
อืม
เท่าไหร่ไม่มีหักค่าใช้จ่าย
บาทแรก
แล้วก็ให้
เลยค่ะ
อ่า
ทุนประกันด้วย
และให้ทุนประกันเต็มจำนวน
ใช่ค่ะ
โอ้ดี
อีกค่ะอันนี้ฟรีหรือยังคะเนี่ย
อืม ฟรี
ฟรี
ฟรีแล้วถูกไหมคะ
เนาะเหมือนได้กรมธรรม์ฟรี
ใช่
ใช่
งั้นแค่วันนี้นะเรามองง่ายๆค่ะแค่ย้ายที่อยู่ของเงินน่ะเอาเหอะ
อืม
ย้ายที่อยู่ของเงิน 3,163 บาทแต่ถ้าเกิดเรื่องเป็นอะไรขึ้นมาเสียชีวิตขึ้นมาบ๊ายบายโลกนี้ไปปุ๊บเนี่ยบริษัทคืน 3,100 ด้วยให้ทุนอีก
3,000
100,000
100,000
ทุน
ด้วย
ด้วย
100,000โอ
นะคะ
้
อ้าวสมมติว่าเรื่องแก่ยากตายยากเนาะ <laughs> แก่ยากและตายยากค่ะอยู่ไป10ปีเลยไม่ตายแต่ออมเงินมา10ปีแล้ว 30,000 กว่าบาทสมมุตินะคะเกิดมาเสียชีวิตในปีที่10บริษัทก็คืนทั้งหมดเลยค่ะ 31,000 พร้อมืทุนประกันอีก
อ ม
100,000
อืม
ประกันฟรีหรือยังคะของฟรีมีในโลกนะเห็นไหม
เหมือนได้กรมธรรม์ฟรีนะคะ
เหมือนได้ฟรีๆค่ะแค่ย้ายที่อยู่ของเงินเราได้ทั้งความคุ้มครองด้วยนะคะ
เออเหมือนได้ฟรี
ตัวนี้มีใครมีข้อสงสัยอะไรพิมพ์มาได้เลยนะ นะคะถามมาได้ใครคำถามก็มี
อัน นี้ซื้อได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
จะได้
อ่า
ใช่เลยค่ะดีมากเลยค่ะคุณตรีค่ะตรงเนี้ยคุณตรีเรารับตั้งแต่เด็กอายุ30วันเลย
30วันก็ซื้อได้
ก็เริ่มทำได้เลยใช่ซื้อได้
ให้พ่อแม่ซื้อให้
อืม
เลยนะคะไปจนถึงอายุ64ปี
ค่ะ
นะคะก็รับได้ดังนั้นนะทุกช่วงอายุทุกช่วงวัยเพศอะไรรับหมดเลยทุนประกันขั้นต่ำ100,000
64 อืม อืม
บาทเองค่ะและก็ที่สำคัญออมเงินได้ทั้งรายเดือนราย3เดือนราย6เดือนหรือรายปีก็ได้ไม่จำเป็นต้องจ่าย
รายปี อ่า
รายเดือนก็300กว่าบาทอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ทั้งราย ใช่ได้เลยค่ะ
เอาที่สบายใจและที่สะดวกนะคะ
เอาที่สบายใจเลยแล้วก็เงินเราก็ได้คืนด้วย
เอาที่สบายใจ อ๋อ
แต่
ใช่ไหม
300
แต่ถ้า100,000พันกว่าบาทถ้าสมมุติจะทำให้น้องนะคะซื้อทุน1 ล้าน
เดี๋ยวลองดูสไลด์
อ่
อ๋อ
ถัดไปดี
า
ค่ะ
ไหมคะ
เดี๋ยวดูอัตราเบี้ยกัน
สไลด์ถัดไปจะให้ดูเบี้ยนะคะอย่างสมมติวันนี้คุณตีอายุ
ไม่บอก
หน้าอ่อนๆ30สมมติคุณตี30
ไม่
ถึงแล้วเหรอ
ขออนุญาตถ้าเกิดถึง
เอาคนอื่นแล้วกันเอาพี่โหน่งแล้วกัน
ว่า
<laughs> พี่หน่งยังอายุ18สมมติพี่หน่งอายุ18ผู้ชายอายุ18ปีดูนะคะผู้ชายอายุ18ปีค่ะถ้าทุน100,000เบี้ยแค่ 2,352 บาทเอง
2,000
อืม
อืม
คือถูกมากๆนะคะหรือถ้าเกิดคุณตีอายุ30ปี
ถูกมากๆเลย
อ่ะดู 30สิคะ
ดูผู้หญิงนะ เบี้ยอยู่แค่ 2,206 บาท
200เท่าไหร่ 6 บาท
2,200 บาท
ต่อปีนะคะเบี้ยถูกมากแล้วก็
อืม
นี่ค่ะวันละ 6บาท
คือได้ความคุ้มครองใช่เฉลี่ยวันละ6บาทเท่านั้นเองงั้นถ้าวันนี้ค่ะใครรีบออมไวอายุยังน้อยๆเบี้ยก็ถูกแล้วเราก็ยิ่งได้กำไรส่วนต่างเยอะมากด้วยนะคะ
ใช่ อืม
นะวางแผนคุ้มครองก็ได้เยอะได้ฟรีด้วยนะคะ
ได้ฟรี
เหมือนได้ฟรีเลยนะคะแล้วก็
เหมือนได้กรมธรรม์ฟรี
ถูกต้อง
พูดซะ อยาก
น่า
ถ้ามี
ซื้อเลยนะ
นะคะ
กรมธรรม์สักล้านหนึ่งมาให้
คะเนี่ย
ใช่
ฟรีๆน้องตีรับไหมคะน่า
งั้นถ้า 100,000ก็จะน้อยไปเราก็แค่ย้ายที่อยู่ของเงินแต่ว่าเงินงอกเงยขึ้นด้วยนะคะ
โอ้ ค่ะ
คุ้มครองออมเงินลดหย่อนภาษีโอ้โห3เด้งแบบนี้ไม่ทำไม่ได้แล้วนะคะ
อืม
คุ้มมากๆเลยและ
อันนี้เหมือนเป็นจุดเด่นเลยนะคะที่แบบว่าได้เบี้ยคืนอัน
เบี้ยถูกด้วย
ใช่
นี้เป็น สำรวจตลาดมาแล้วใช่ไหมคะว่าที่อื่นไม่มี
ใช่ มีที่เดียวใช่และอาคเนย์ก็มีตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ
ไม่มีค่ะ ใช่ค่ะ แล้วมีแบบเดียวตัวเดียว
อ๋อมีแค่แบบเดียวที่คืน
ใช่
ใช่ค่ะ
เบี้ยนะคะอ๋อ 2489 พิเศษถ้าธรรมดาคืนไหมคะ
ใช่เป็นตัวคืนเบี้ย ไม่คืน
ไม่คืน
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเป็นธรรมดา
เราจะมี2 ตัวอาทรัพย์มั่นคงพิเศษตัวคำว่าพิเศษเนี่ยจะคืนเบี้ยแต่เดี๋ยวเราจะเจออีกตั
จะคืนเบี้ยถึงว่า
ถ้าพิเศษ
วหนึ่งทรัพย์มั่นคง
ถึงจะเอาตัวนี้มาเสนอใช่ไหมคะที่
ใช่
ค่ะ
เรื่องแบบตัวนี้มาเสนอ
ใช่
ค่ะเบี้ยถูกแล้วด้วยลดหย่อนภาษีก็ได้ด้วยนะคะคุ้มมากนะคะ
อืม อื ม
เนาะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะข้อดีก็คือของความยาวของแบบประกันตัวนี้คือเราคุ้มครองไปตลอดชีพถึงอายุ89เลยใช่ไหมคะจุดเด่นตัวนี้ก็ทำให้เราสามารถเอาไว้ซื้อสัญญาเพิ่มเติมไปต่อเนื่องได้
ค่ะ บวกสุขภาพเข้าไป
บวกไปเพิ่มได้เลยเพราะว่าเบี้ยเราก็ถูกอยู่แล้วบวกสุขภาพไปอีกเบี้ยก็จะไม่สูงเกินไป
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะ แม้ว่าเราอ่ะหยุดชำระเบี้ยในปีที่ 24 แล้ว
ค่ะ
เพราะเราออมเงินแค่ 24 ปีถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นปีที่ 25 เป็นต้นไปเรายังสามารถซื้อสัญญาเพิ่มเติมอยู่ต่อเนื่องได้อีก
อ๋อก็ซื้อประกันสุขภาพต่อเนื่อง
ใช
สุขภาพต่อ
ไปแต่ไม่ต้องจ่ายเบี้ยหลักแล้วอืมค่ะ
่แล้วก็ซื้อยาวๆไปได้ แล้วข้อดีของสุขภาพอาคเนย์ซื้อได้ถึงอายุ 80 เลยนะคะ
80
อืม
80 ปีใช่
คุ้มครองถึง 80ปี
เราก็มีตัวนี้เอาไว้ซื้อสุขภาพต่อเนื่องได้เลย
อื
นะคะ
ม
ดีไหมคะ
ดีค่ะ
ดีนะคะ อันนี้แจกอะไรดีถ้าท้าทายหน่อยอาจารย์นิดหน่อย
อาจารย์นิดหน่อยเออ
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีงานเข้ามาในช่วงวันนี้นะคะนับตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนใช่ไหมคะน้อง
ค่ะ
สิ้น
ค่ะ
ตรี
เดือนพฤษภานี้เลย
เราแจกตุ๊กตาหมีดีไหมคะ
ดีค่ะแล้วเดี๋ยวจะ
เป็นตุ๊กตาที่น่ารักมากนะคะ
ค่ะ
สังเกตไหมคะตุ๊กตาหมีมีฮูดมีฮูดก็คือเป็นเสื้อแจ็คเก็ตสี
มี
มีตัวนี้นะค
เขียวนะคะกับ
เกี่ยวกับ
ะ
โควิดป่ะคะป้องกันโควิดป่ะคะ
โอเค
ใช่ไหมแล้วก็ตัวกลางเนี่ยเขาจะเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นเอี้ยมอ่ะรู้ไหมคะ
อ๋อเป็นเอี้ยม
น่ารักไหมคะตัวนี้นะ
ทำไมถึงดีไซน์เป็นเอี้ยมออกมา
ทำไมคะ
ใครดีไซน์
อ๋อคุณเจริญเหรอคะ
ลูก ลูกเจ้าของบริษัทนะคะ
น่ารักไหมคะ
ลูกเจ้าของบริษัทดีไซน์เสื้อเอี้ยมใส่ให้น้องหมีค่ะ
อ๋อ
ต้องมีไว้เป็นที่ระลึกนะคะตรงนี้นะคะ
ค่ะ
นะคะ
อ่า
โอเค งั้นก็
ส่งเบี้ยเท่าไหร่ก็ได้เหรอคะพี่เอื้อง
ถ้าเป็นรายเดือนก็ได้เลยใช่ไหมคะ
หมายถึงว่าจะได้ตุ๊กตาต้องส่งเบี้ยเท่าไหร่คะ
มีขั้นต่ำไหมคะเอาทุน
มีขั้นต่ำไหมคะมีนิดหน่อย
ขั้นต่ำ100,000ก็ได้เราก็ให้
อ๋อทุน 100,000
เอาทุน 100,000ให้เลยเหรอ
เลยเนาะ ให้ตัวเล็กดีไหมคะ
ให้ตัวเลข
มีตัวเล็กมา
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
ไหมคะ
เอาเหรอ
ก็คือเท่าไหร่
ใจดีไปใช่ไหมคะเอาเท่าไหร่ดีอาจารย์นิดหน่อย
ทุน 100,000 ให้เลยเหรอคะ
ก็คือเอา
ทุนสัก
อ่ะสามอันดับสามอันดับที่ส่งเบี้ยเข้ามา
โอเคสามอันดับแรกที่เร็วที่สุดเหรอคะหรือว่าเบี้ยเยอะ
ดีไหม สามอันดับ แล้วเยอะเบี้ยเยอะเอาไหนดีคะ
เอาเบี้ยสูงเนาะ
เบี้ยสูง
ใครเบี้ยสูงเหมือนเล่นเปียแชร์เลย
ดีไหมคะเบี้ยสูงจำนวนราย
ใครเบี้ยสูงสุด3 อันดับแรก
แรกเนาะอืม
จำนวนรายได้ไหมเอาเบี้ยดีกว่า
ใครเยอะที่สุดได้อันดับ1ได้ตัวมีเอี้ยมไปเนาะคะลองมาอันดับที่2แล้วก็ 3เป็นตัวนี้โอเคไหมคะ
ค่ะ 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 อืมค่ะ
เดี๋ยวฝากคุณตรีไว้
ได้ได้เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังว่า
นะคะ โอเค
แจกใครนะคะ
ได้ งั้นต่อไปนะคะ